สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ผมคือซูนี่ผมมีแมวยักษ์แล้ว แมวยักษ์ตัวแรกนะผมได้ตั้งชื่อว่า คาราเมลนะฮะ เป็นหนูที่ผมเลี้ยงไว้เป็นหนูแฮมสเตอร์นะ พร้อมกับ inventory ของผมเจกระเจอสลิงหายไปเลยคุณพี่ครับ สตาร์ฟอร์ดรีกินอะไรหายหมดเลยผมไปเรียกมาแล้วเนี่ย ผมก็ได้ไปเบิกของจากธนาคารมานะ เพื่อประชดชีวิตนะ มา ถึงเรา สองร้อยห้าสิบ trillion damage น่ารักน่ารัก damage เรารวมเนี่ย แมวยักษ์นะ วันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ผมจะ คลิปนี้นะผมก็ มา ดูนะว่าผู้คนเนี่ยเขาแลกอะไรกับแมวยักษ์นะดูดิเขา trade อะไรกับแมวยักษ์นะแต่ก็อันไหนที่มันแบบ เป็นการนำเสนอที่ดีก่อนอื่นผมขอลบสัตว์เลี้ยงว่ามันมันเยอะไปแล้วผมจะ trade ยังไงกับคุณนะครับเผื่อเขาแบบเอาแบบมาแบบแมวยักษ์เยอะๆอะไรอย่างนี้ ต้องลบสัตว์เลี้ยงก่อนปะใช่ต้องลบสัตว์เลี้ยงก่อนนะพรุ่งนี้ไม่ลบหรอก อีสเตอร์นะ ไป ตูม โอเคนะถ้าเขาแบบมีสัตว์เลี้ยง exclusive เช่นโดมินัสแอสตราเชดมิมิกอะไรเงี้ยพวกแบบในบลูดราเก้นอะไรเงี้ย แบบมาเรียกกับผมนะฮะหรือไม่ก็ฮิวตัวอื่นนะ เช่นฮิวคัพเค้กฮิวกากอยอะไรเงี้ย ฮิวคัพเค้ก ก็สิน่าจะประมาณแปดสิบห้า billion นะ ตอนนี้ฮิวเฟนทีฟ แคทสองร้อยสิบ billion มั้งฮะ เหล็กอีกแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนเขาได้แล้วกันนะผมจะออกแล้วเข้าใหม่นะผมขี้เกียจให้เห็นในคลิปนะเพราะว่ามัน โอเคครับมาแล้ว Trading Plaza มันจะเข้ามาไล่เซิร์ฟนะกว่าจะเข้าได้เซิร์ฟนี้นี่แหละ ตัดไปตัดมานะจนเวียนหัวเลยนะฮะ มี Traveling Merchant ด้วย Let's go ผมว่าไม่น่าเหลือเราคนเยอะขนาดนี้ <laughs> ใช่ครับ ไม่น่าเหลืออยู่แล้ว เจ้านี้ไม่มีใครมี exclusive ไหมไม่มีคนมีคัพเค้กยักษ์เหรอ อืมคัพเค้กยักษ์ เอาอะคัพเค้กยักษ์แรกไหมสิบ trillion โอ้ไพ่ปะเนี่ยนายอ๋อคนนี้เขาชื่อว่าสิบ trillion นี่สิครับสิบที มา กำลัง trade อยู่ พี่ครับเขาเข้ามาถึงใคร โอเคมา สิบ trillion สิบไม่ใช่สิบ trillion สิบทีนั่นแหละ เอ้ยมีคนมาอย่ามาลุมผมอย่ามาลุมผม มา เอ้าทำไมเขาไม่รับ trade ผมอะ อ้าไม่เป็นไร ส่วนเอาไฟฟ้าฮาคาอะไรเนี่ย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 ผมเริ่มงงแล้ว ทำไมโซนนี้ไม่ค่อยมีคนมี exclusive กันเลยเนี่ย มีคนมีแต่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แมวยักษ์ก็ไม่ค่อยมี จะได้แต่คนนั้น เนี่ยครับเค้กยักษ์เนี่ย ทำไมเขาไม่รับ trade ผม ผมละงงจริงๆ สองหมื่นตัว เค้ก ครับเค้กยักษ์ มีคนแข่งประมูลด้วยนะสอง billion เพื่อน เขามีอะไรไม่มีแล้วเนาะทีนี้เนี่ย นายนายเอาแต่แมวยักษ์นายเอา exclusive ให้หน่อยได้ไหมสักตัวหนึ่งอะ แอดโดมินัสเอสตาสักประมาณสักสองตัวได้ไหม หนึ่งตัวได้ไหม ไม่เพื่อนมันไม่คุ้มเพื่อนเพื่อนจะมองอย่างนี้ไม่ได้ว่าแมวยักษ์หนึ่งหาคนอังตูด อัดตูด <laughs> เนี่ยไม่คุ้มเลยอะ โอ้ไปหาเซิร์ฟอื่นดีกว่า ไม่คุ้มไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับ